เฮ้อไม่อย่างระบาดนี่เฮ้อ ปลาตองบาทนี่ โอ้ โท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  ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตึกกระดุงคือเก่า นี่แหละอยู่ในท่านี่แหละม่องเก่านี่แหละพี่น้อง มาตึกลัดแรงใกล้ๆค่ำ ใกล้สิมืดแล้วนี่พี่น้องเอ้ยหักมาลองเบิ่ง เผื่อมันได้น้ำก็น้อยหลายเติบและน้ำก็ได้ แต่ก็ลมขนาดได้พี่น้องมื้อนี้ ลมเป็นลมสองมื้อแล้วนี่ลมนี่ ลมหนาวบ่หรือจังใดนี่ล่ะ มาตึกกระดุงลองเบิ่งนี่นะพี่น้องมื้อนี้เป็นได้แท้ นี่กระดุงก็เอาลงแล้วพี่น้องเตรียมแล้วล่ะ อยู่จนพุ่นละมืดพี่น้อง จังเมื่อมื้อนี้ มืดแล้วก็เมื่อได้หรือบ่ได้ก็ได้ ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อมาลุ้นเด้อน้ำน้อยๆนี่ ลุ้นตึกกระดุงก่อน มันสิได้ปลาหยังแหน่ หักคือหัวปีหักคือสิบ่คือแหละพี่น้องเอ้ยแบบหัวปีฮะ เป็นพกขึ้นพกขึ้นคือแต่ก่อนฮะ น้ำมันน้อยแล้วเดี๋ยวนี้ ได้กับบาทละโตสองโตไปสั่นแหละบาทบ่ได้ก็มี ไปพี่น้องมาลองเบิ่งเป็นได แต่คือบ่หรือจังไดมื้อนี้ ลองเบิ่งเด้อ มา อึบ เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ปลาอีไทย ตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งก็เอา มาดี เออ เอา มา อึบ เกือบวิทเนาะ เออ อ่าน ได้เลยได้ได้เลยได้ เอา ไข่ดอก วันละตัวสองตัวก็ยังไข่อยู่ เอา มา อึบ อีกแล้วอีกแล้วสองตัวบาท ต้องใส่ด่างตักเอา อันตัวเดียวยังจับเอา มาดี เอามันสิค่ำสิมืดเลยได้ บาทนี่ มา อึบ สองบาทนี่ เออ นั่น เอา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้ปากกาบักใหญ่เลยบาดนี้ <laughs> นั่น เอาใครอยู่รุ่นนี้ เดี๋ยวจับเอา ตัวเดียวนึงดอก โอ้มันเกาะ ดี ปากกา เอาแล้ว มา อึ๊บ ปากกา ปลาขาวโอ้ปลาคุลามโอ้ปลาอีไทยแม่นบ่บ่แม่น ปลาเวียนไฟ เอา จากสิแม่นจังแม่น ใครละบ่เนี่ยนี่ มา โอเคแบบนี้ ยังพอได้ ป่าเวียนไฟ โอ้ลม ปั๊มกระดุงบ่อยากไหวลมแห้ง เอาเรื่อยๆมา กี่คำแล้วต้องยกดูๆนาด ป่าอีกับ ปากกา เอาอย่างเดียว พี่น้องบ้านนี้ อยากเลิกจังหน่อยได้นี่ เอาลูกเลิกเมื่อกี้นี่เอาลองเบิ่ง นาน ปลาสูตร มานเลยได้มานเลยได้ <laughs> เอาวะติ โอ้ลงเลิกขนาดได้บาทเนี่ยเอา ปากกา นี่แต่ปากกาโอ้เด้ได้ปลาหมูแล้วป่านนี้ โอ้ โอ้ย บ่ได้เอาอันนั้นมาเดี๋ยว ย้ายมองใหม่เมื่อกี้นี่ เอาก่อน เดี๋ยวสิเอาถุงมาก่อนมาอยู่มองนี้บาทนี่ มันมีปลาหมูอยู่มองนี่ บ่ได้บ่มีได้มงนั่น เลิกจนลิบอันนั้นผู้ใด มา ปลายังบาดนี่ โอ้ปลาหมู เอาให้ปลาหมูอีกแล้ว หมานอีกแล้วหมานปลาหมูอีกแล้วบาดนี่ โอ้ปลายังนั่น ปะโถคือหมานแท้แหละ เอา ไปเปิดไฟได้บาทนี่ เปิดไฟได้บาทนี่โอ้ปลาหมูบาทนี่ ฮะดี โอ้ได้หลายตัวอยู่ได้ปลาหมู เออ ปลาหมูปลาแค่วไก่ มาแล้ว เอา คืออยู่ดอกครับเป็นไงนี่ ต้องการอยู่ป่านี่ มา โอ้ลมขนาดเลยเอา โอ้ป่าย่างบาทนี่ คือยาวๆในนี้บาทนี่ ปลาเสื่อม ฮะน่ะ ปลาเสื่อมเนี่ยปลาหมูน้ำ เอาแล้วงานนี่ หมานแล้วโอ้มาหมานบัด ครับนี่เนาะป่านี่เนาะ โอ้ใครอยู่แบบนี้ เอา มา ปลาหยังละบาทนี่คือตัวใหญ่ มา โอ้ ปลาอีกำ <laughs> ปลาอีกำอีดำ อ่านเอา มันหนักเคย เฮ้อไม่อย่างละบาทนี่เฮ้อ ปลาตองบาทนี่ โอ้ โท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  ปลาตองใหญ่บาทนี่เอา
ยายแดงแล้วก็ยังได้
ฮะนะหมานแท้ละบาทนี่
แล้วได้สองตัวของยายแดง
แม่นอ โอ้
เว้นนี่ก็ได้ประสูตรบาท
ผู้ด้า
5-6 ตัวคนนั้น
ไอ้ตืบ ผู้ดิ เอา เก็บเก็บเก็บ ไห จังสิเม มันจะเป็นตามมาตึก <laughs> เอ้า อันดี บ่ขาดบาทใด ปลาหยัง ปลาขาวปลาอีกำ ครบ ปลากา เอาใครอยู่ดอก
ซื้อข้อ2-3 ทุ่มสิได้คือเขา
เอา อุ๊บ เอาซะก่อนช่วงมืดนี่ มันยังมานอยู่พุทธะ
บ้านถือก็ถือเด้อ บ้านบ่ถือก็บ่ถือ
หันน่ะ ลงมาลงมา ลงมา เป็นหยังคือบ่ลงมาสัตว์ตัวนั้น โอ้เพิ่นติด ขี้เพิ่นติด แม่นไผ เอา เรื่อยๆแบบนี้ โอ้เลิกขนาดบาทนี่ หันนา ปลาหยังแหละ ปลาตอง ปลาตองน้อย ตองกู้ตองอันนี้ก็ปลาเสื่อมบ่หรือปลาปีไก่ คืออยู่ได้ คืออยู่ ปลากลาง ตอนมืด ตอนมืดมืด พี่เด้พี่น้องมาแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้วก็มาแหละ เด็ดปลา โอ้ได้ปลาตองกายใหญ่ได้มื้อนี้พูดอะใหญ่เติบปลาตองตัวนี้ ปลากายพี่น้องเอ้ย ดิ ปลาหมูปลาเขี้ยวไก่ก็ได้อยู่ได้พี่น้องดิ นี่อันนี้ปลาเขี้ยวไก่ใหญ่นี่ อันนี้ปลาหมู นี่อันนี้ปลาหมูนี่ ได้การอยู่พี่น้องปลาหมูปลานั่นก็ได้หลายแน่อยู่เด้ พอได้ต้มอยู่พี่น้องเอ้ยปลากาก็ได้ ได้หมดคู่ปลาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย พอได้อยากได้กินอยู่ไปก็ได้ ดีกว่าบ่ไป ไปลัดแรง ค่ำมืดแล้วก็มาพี่น้อง เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ